คุณเคยประสบปัญหานี้ไหมครับ เวลาที่ของของคุณนั้นมีไม่พอหรือคุณตกตายในลาวา แล้วของหายหมดตัว คุณไม่มีทางที่จะหาของพวกนั้นคืนกลับมาได้ทั้งหมดถูกต้องไหม ผมมีวิธีแก้ไขให้คุณ
อ๋ออยู่ข้างหน้า
ผมขอเสนอวิธีแก้ให้สำหรับพวกคุณนะครับ นั่นก็คือการที่พวกคุณมาใช้บริการ Villager Buffet นะครับ เพียงแค่แปด Diamond เท่านั้นคุณจะสามารถใช้ Villager ได้อย่างไม่จำกัดนะครับ ภายในเวลา แปด นาที เอ้ยไม่ใช่ แปด Diamond
สามสิบสามสิบ โอ้โห
สามสิบ นาทีนั่นเองนะครับผมคุณจะมีของใช้มากมายเลย และตอนนี้ผมก็อยู่กับเจ้าของร้านแล้วนะครับ หรือว่า co co อะไรเนี่ยเขาเรียกว่า co-hoster co-starter co-founder นะครับผม
อ่าอ่าอ่า
นั่นก็คือพระสิทธานั่นเองนะครับ
ประมาณนั้น
สวัสดีครับคุณพระสิทธา
สวัสดีครับ
ถ้าคุณพยักหน้า ลาคุณจะพยักหน้าด้วย ลองดูทำดู โคตรเท่ ลาพยักหน้า
<laughs>
โอเคนะครับ คุณคุณเล่าลองเล่าถึงร้านคุณหน่อยสิว่ามันเดินทางไปยังไง พาไปเลย
อ่า พาไปเลยใช่ไหมครับ
ครับผม
ทางผมนะครับ จริงๆมันคือการเดินตรงไปทางทิศนี้เรื่อยๆ แต่ว่าเรามี Nether Link เราก็ไปเลยแล้วกัน Nether Link
Nether Link นี่เป็นวานอนประเภทหนึ่ง
อ่าอันนั้น Nether Link
โอเค ซึ่ง
อ่า แล้วเราก็จะเดินทางไปทางทิศที่มีทางเดินใหญ่ที่สุด
โอเค
ซึ่งผมบอกตามตรงที่รู้เคยขุด คือผมขุดสามคูณสามนี่พี่ ผมโผล่ไปถึงก็ห้าคูณห้าแล้วอะ
อ๋อ อีหยังวะ มันมัน
เออผม <laughs>
มันมันงอกใช่ไหมหรือดินมันงอกหรือยังไง
เออจู่ๆสงสัยโดนปลวกแทะพี่สงสัยโดนปลวกแทะ
โดนปลวกแทะโอเคครับ
อืม
มาถึงนี่แล้ว
นี่คือประตูของหมู่บ้านพวกผม
ฉันเนี่ยสี่ขีดฉันสาบานได้ โอเคมาละ
อืม
เพื่อหลวง
เออ ผมว่าไม่ใช่สี่ขีดละ
โอเค ไหนคือร้าน
ที่นี่คือหมู่บ้านโดดรอนครับ และเล้าตรงนี้ก็คือเล้าของวิลเลจ
โอ
ที่จะได้ใช้บริการ
้ เล่า เล่าความเป็นมาหน่อยสิ แล้วก็ไอเดียว่าทำไมแนวคิดว่าทำไมถึงตั้งร้านนี้ขึ้นมานะครับ คุณพระสิตามองหน้าผมมองหน้าผมในขณะที่กำลังเล่า
โอเคครับ อ่า สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ
คำถามคือมันมีอะไรติดอยู่หน้าคุณครับ
เอ่อ
คุณพระสิทธา
มีด้วย เอ่อ เออ ผมก็ว่ามันหายไปไหน
ในเซิร์ฟนี้เราสามารถเอาทุกอย่างมาใส่ที่หัวได้
ล่ามไป
โคตรเท่
คือเริ่มต้นเนี่ยไอ้ร้านนี้เนี่ยมัน มันเกิดขึ้นมาเพราะหมู่บ้านเนี่ยต้องการ เอ็น พี ซี มาฟาร์ม
อ่า
เฉยๆ
อ่า
ใช่ แต่ว่าในเมื่อเราทำแล้วอ่ะ เราคือคนอื่นก็จะคิดว่าแบบเฮ้ยถ้าเกิดเขาทำเนี่ยเราจะใช้ได้ไหม เราก็เลยแบบขี้เกียจมานั่งบอกเปิดขายซะเลย
เออ
ใช่ คนอื่นเขาก็จะได้แบบ เฮ้ย นี่ไงตรงเนี้ยมีที่ให้ใช้ สามารถใช้ได้
อืม
อะไรประมาณนี้
นั่นแหละครับ และนั่นคือแนวคิดธุรกิจของหมู่บ้านอดนอนและคุณพัทิถานะครับผม และวันนี้นะครับ
ใช่
ผมได้ซื้อบัตรเข้ามาแล้ว คุณพัทิถาครับ ผมมีบัตรอยู่ ผมต้องทำยังไงครับ
ใช่ครับใส่ของนี้เลย
ใส่ในกล่องนี้ใช่ไหมครับ โอ้ มีคนมาใช้บริการทั้ง สี่สิบเอ็ด คนแล้วเหรอ ไม่น่าเชื่อ
อ๋อเปล่าของจะจ๊อกเฉยๆครับ
อ๋อ โอเค
<laughs>
อ่ะ โอเค ผมมีบัตรแล้ว ผมเอาบัตรใส่กล่องแล้ว บอกผมทีว่าผมต้องทำยังไง ผมอยากกินบุฟเฟ่ต์มาก
อ่า บุฟเฟ่ที่นี่นะครับคอนเซปต์ของพวกเราคือมาชุดเหล็กครับกับชุดเพชร
ๆ ครับ ครับ มาชุดเล็กกับชุดเพชร แล้วถ้ามาชุดเพชรกับชุดเพชรได้ไหมครับ
ใช่แล้ว อ๋อกับชุดเพชร enchant ไปเลยครับถ้าเกิดมาชุดเพชรแล้ว
โอเค ได้ครับ
นี่ อ่าซึ่งวิธีการใช้งานนะครับพี่สามารถที่จะเอาของที่อยู่ในกล่องตรงนี้ ซึ่งมีทั้งเหล็ก และมี emerald แต่ emerald มีลูกค้าท่านหนึ่งที่มีนามว่าทูมอโร่ใช้ไปหมดแล้วแล้วผมก็ไม่ได้เติมเพราะงั้นดวงซวยของพี่นะครับ
ก็คือต้องไปแลกเอาใช่ไหม ถ้าฉันจะใช้ Emerald
ใช่ซึ่งแต่ซึ่งไม่ใช่ปัญหาเท่าไหร่เพราะว่าพี่มีเหล็กไม่จำกัดเพราะว่าเหล็กผมเติมให้เรื่อยๆอยู่แล้ว
โอเคได้
ใช่ส่วนของทางซ้ายเป็นของเพชรที่ เป็นของเหลือ ถ้าต้องการจะเอาไปใช้ หยิบไปเพื่อปั้นเลยแล้วแต่ใช้ได้ทันที จะเอากลับบ้านได้เชิญ
ได้ โอเคบุฟเฟ่ทุกอย่างคือ
ตามไว้
เอ็นพี
ใช่
ซี ทุกตัวสามารถใช้งานได้ ฟรีๆ
แบบ เต็มประสิทธิภาพ
ภายในสามสิบนาที
โซนโซนข้างหน้าเนี่ยคือโซนที่แบบพี่จะแลก resource ทั้งหลายแหละถูกไหมพี่เอาเหล็กมาแลกเป็น
ถูก
emerald ได้และเอาเหล็กไปแลกเอาเพชรไอยเอา
อ่า
emerald ไปแลกเป็นอุปกรณ์เพชรได้
ครับผม
รวมถึงเอาไปแลกเป็นแร่ได้ด้วยเช่น lapis glowstone redstone อะไรอย่างนี้
โอ้ โอเค
ใช่โซนข้างหน้าเนี่ยจะเป็นโซน resource แรกๆโซนข้างหลัง
ครับ
จะเป็น librarian ทั้งหมด ซึ่งณตอนนี้เรามีครบ
อืม
ทุกอันแล้ว ถ้าไม่นับพวกแบบ Fire Aspect เอ้ยไม่ใช่ พวก Fire Protection Projectile Protection อะไรพวกนี้ เราจะมีครบหมดแล้ว
Curse of Binding ต้องมีด้วยเหรอ
เอ้าบางคนใช้ไงพี่
อ๋อ
เผื่อเผื่อ
Curse of Banish
เราต้องตอบโจทย์ลูกค้าให้มากที่สุด
โอ้ย นี่เป็นแนวคิดที่ดีสำหรับการทำธุรกิจนะครับผม
ใช่แล้ว
ตอบโจทย์ลูกค้า
เราต้องตอบโจทย์ลูกค้าให้ได้มากที่สุด
โอเคครับผม แล้วมีอะไรอีกไหม
กฎการใช้งานครับ อ่า
ครับ กฎการใช้งาน
ห้ามตี เอ็น พี ซี ครับ
ครับผม
ไม่ใช่เป็นห่วงว่าพี่จะของราคาขึ้นแต่กลัวมันตายครับขี้เกียจหาแล้ว
โอเค
อ่าข้อที่สองคือเมื่อพี่เริ่มใช้บริการแล้วตั้งแต่ตำแหน่งพรมตรงนี้พี่ไม่สามารถออกได้
โอเค ห้ามออกได้
ใช่ พี่อยากได้อะไรถ้าเกิดผมหาให้ได้ผมจะเอามาให้
โอเค thank you มีบริการ
ใช่
หยิบของจากข้างนอกให้เองครับผม
ใช่
ห้ามออก ห้ามไป ห้ามไปหยิบด้วยตัวเอง
แล้ว ใช่ เนื่องจากว่าสมมุติว่าพี่เข้าไปแล้ว พี่ออกไปแบบของเต็มไง เราไม่มีบริการกล่องให้ <chuckles>
โอเคครับ ได้ครับ
ใช่ เพราะงั้นพี่จะต้องจัดการบริหารกับของตัวเอง เราแต่เรามี Ender Chest บริการให้
Thank you
ใช่ เพราะงั้น
โอเค
จัดจัดการของให้เรียบร้อย
ครับผม
Emerald ถ้าเกิดใช้ครบบริการแล้ว ถ้าเกิดเหลือแนะนำเอ้ยรบกวนเก็บให้หน่อย
ได้ครับ
นะครับ
เอากลับบ้านได้ไหม
ใช่ เหล็กเอากลับบ้านได้ Emerald รบกวนเก็บไว้เถอะครับ ให้พวกผมได้ใช้บ้าง
ได้ครับ โอเคได้เลย
<chuckles>
เข้าใจแล้ว
งั้น จะเริ่มเลยไหมครับ
เริ่มกี่โมงครับตอนนี้
ตอนนี้เจ็ดสิบห้า
สิบเจ็ดสิบห้า
ใช่
โอเค
เจ็ดสิบห้า
หมดเวลาตอน
สิบเจ็ดสี่สิบห้า
สิบเจ็ดสิบห้า เวลาโลกจริงนะครับผม โอเค งั้นเดี๋ยวขออนุญาตเริ่มก่อนเลยแล้วกันนะครับ
ใช่แล้ว ได้เลยครับผม
ครับผมขอบคุณมากครับ
ตามเวลา
นั่นแหละครับทุกคน นี่คือไอเดียการทำธุรกิจที่สุดยอดมากๆ ไอเดียหนึ่งนะฮะ ที่จะพามาดูกันในวันนี้นะครับ
ใช่เลย
สุดยอดมากๆนะฮะ เรามี Emerald ใช้ เรามีเหล็ก เรามีเหล็กไม่จำกัดนะครับ แล้วก็ต้องเอามาแลกเป็น Emerald ด้วยตัวเองครับ ปัญหามันอยู่ตรงนั้นนะฮะ เอ่อ ซึ่งเรามี เอ็น พี ซี อยู่หลากหลายตัวมากนะครับ ตรงนี้ แล้วก็หลายตัวเป็นอะไรเนี่ย True Smither นะครับ True Smith ระดับ Master แล้วด้วย ซึ่งสามารถแลกเหล็กมาเป็น Emerald ได้ ขั้นตอนของเรานะครับ นี่เรากำลังมารีวิวเลยเนี่ย นี่ชุด
อืม
ใช่แล้ว โอเค มีตัวไหนอีก ปัญหาคือ เอ็น พี ซี มันพยายามมาคุยกันอยู่นะเวลานี้ เราต้องตามหา
อืม
เอ็น พี ซี ตัวที่ยังไม่ได้แลกนะครับ อยู่ไหน เอ็น พี ซี อยู่ไหน อยู่ไหน
เอาเหล็กมาเติมให้แล้วนะครับผม
ขอบคุณครับ หมด เฮ้ย หมดแล้วอ่ะ เอ็น พี ซี เดี๋ยวนะ แต่เราก็มี Emerald อยู่สแต็กหนึ่งแล้วนะครับผม วันนี้ที่ผมอยากจะทำนั่นก็คือ ผมจะเอาชุดเกราะนะครับ ส่วน ส่วนลำตัวกับส่วน อ่า ส่วนขาแล้วก็เชเวลนะครับผม อ่า น่าจะแค่นั้นเนาะ แล้วก็ถ้าดาบ มีดาบอย่างยังไม่มี โอเค ถ้าไม่มีดาบก็เดี๋ยวเราเอาดาบไปด้วย ไม่มีกางเกง เพราะฉะนั้นเราเดี๋ยวเราเอากางเกงมา อ่า มันอยู่ชั้นล่างใช่ไหม อู้ ชั้นล่าง นี่ อันนี้เรามาลูด ลูดทิ้งแล้วเสร็จแล้วเราก็จะไปซื้อหนังสือ เฮ้ย ขึ้นไม่ได้
เอาขุดเลยครับขุดเลยครับผมลืมขุดครับขอโทษครับลืมขุดลืมขุด
โอเค อ่า ชุดเกราะอันนึงเราจะต้องใช้อะไรบ้าง เราจะต้องมี mending แน่ๆ mending อยู่ไหน unbreak unbreak เราต้องมีสมุด ใช่ เราต้องมีสมุด เราต้องแลกสมุดมาก่อน ปึ๊บ ใช้อย่างนี้แล้วทุบพื้น โอเค ได้ละ แล้วก็เอาสมุดมาครับ unbreak หนึ่งอัน เสร็จปุ๊บ อะไรดีสำหรับชุดเกราะ mending ก็ต้องมาครับ mending ต้องมาครับ mending เสร็จปุ๊บ น่าจะเป็น protection สี่ ใช่แล้วครับทุกคน เนี่ยสุดยอดมากครับ ต่อมาแล้วเราจะเอาเป็นทอนสามไหม ทอนสามไม่มี ไม่มีของเพียงพอ ทำยังไงดี เพราะฉะนั้นเราน่าจะแค่นี้น่าจะได้มั้ง หรือหรือว่าเราจะไปเอา Emerald เพิ่ม ใช่แล้ว เราลองหาดูว่า Emerald เพิ่มได้หรือเปล่า ตัวนี้มันนอนกันหมดแล้วแฮะ
เดี๋ยวถ้าเกิดผมนอนได้เดี๋ยวผมนอนให้เลยครับ
ตื่น ตื่นพ่อหนุ่ม
พี่จะได้ตื่น
ตัวไหน ตัวนี้ ตัวนี้ใช่ไหม ลบ ลบ ตื่น ตื่นสิ โอเค มันตื่นแล้ว ดูสิว่าพวกมันทำงานกันหรือยัง นี่ตัวนี้มีเหล็ก อ้าว ได้ Emerald เพิ่มมาแล้วทุกคน นี่ เห็นไหมครับ นี่ครับ หูกางเกง อ่ะ โอเค ผมอยากได้กางเกง ตัวนี้ไปรูดนะฮะ ตัวไหนอีก ตัวนี้ยังไม่ได้ทำงาน คือถ้าเกิดว่า เอ็น พี ซี เนี่ย มันไม่มีของให้แลกนะเนี่ย ถ้าอยู่ไปสักพักหนึ่งมันจะมี มันจะมีเรียกว่าอะไร ระบบที่ เอ็น พี ซี มันจะไปทำงานที่หน้าโต๊ะทำงานของมันเสร็จแล้วมันก็จะเติมของในคลังอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งเรา อันนี้เราอาจจะต้องรอ โอ เค
Fun fact ครับ เอ็น พี ซี สามารถทำงานได้วันหนึ่งมากสุดแค่สองครั้งต่อหนึ่งวัน
อ๋อ
Fun fact ครับ
Fun fact มันสามารถทำงานได้สองครั้งต่อหนึ่งวัน โอเคครับ
ใช่แล้ว
มาเสร็จแล้วเราก็จะไปแลกหนังสือทอน อยู่ในหนังสือทอน หนังสือทอน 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 อ๋อ จริงๆแล้วมันเป็นเพราะเราไม่มีสมุดนั่นเอง มันก็เลยแลกไม่ได้โธ่ทอนอยู่ไหน ทอน ทอนสามนี่ไงครับ อีกสิบเจ็ด Diamond นะครับ โอเค แล้วเราก็จะค่อยๆใส่หนังสือเข้าไป เอาแตก อ๋อ เรามีเหล็กอยู่ เออ ใช่ เรามีเหล็กอยู่นะครับทุกคนครับ เราสามารถที่จะเอา anvil อันใหม่มาตั้งได้ครับ นี่ครับ โอเค อ่า unbreak อันไหนดี อ่า ทอนสาม mending โอเค เราได้ชุดเกราะมาแล้วหนึ่งอันนะครับ แล้วเสร็จแล้วเราก็จะเอาไปทำรองเท้าต่อ เอ้ย ไอ้กางเกง กางเกง กางเกงนี่ต้องอะไรอะ กางเกงนี่ก็ต้องเป็น mending ใช่ไหม เราต้องมี mending ครับ มันเริ่มทำงานกันแล้วใช่ไหม ถ้ามันเริ่มทำงานแล้วแปลว่ามันน่าจะเปิด โอ้ นี่ไง พอมันทำงานกันเสร็จปุ๊บ มันก็จะเปิดเติมเหล็กให้เรามาแลกเพิ่มนะครับผม นี่นี่ อันนี้ อันนี้ยังไม่ได้เปิด อันนี้เปิดแล้ว อันนี้เปิดแล้ว ดูเหล็กหมด นี่มัน มันมี มีเสียงก็แก๊กก็แก๊กนี่แปลว่ามันเริ่มทำงานแล้วครับ พอมันทำงานปุ๊บแปลว่ามันจะเติมของครับ เราก็มาแลก เอาเหล็กมาแลกให้หมด โอเค เหล็กนี่คือแลกได้มาจากฟาร์มเหล็กกันใช่ไหมครับ ถูกต้องไหมครับ
ใช่แล้วครับ
คุณพระสิทธา เยี่ยมไปเลยครับผม
ถูกต้องครับ
เราก็จะได้
หมู่บ้านผมมีกฎข้อหนึ่งเกี่ยวกับเหล็กครับเวลาลงเหมือง
ทำไมครับ
ถ้าเกิดคุณเจอเหล็กในเหมืองห้ามขุดขึ้นมาหมู่บ้านพวกผม
ทำไมครับ
รกนะครับ
ลกครับ โอเคครับ ได้เลย
<laughs>
ได้เลย โอเค และก็เราต้องหา มีตัวไหนมีเหล็ก ตัวไหนที่ยังไม่ได้แลก ตัวนี้ใช่แล้ว โอเคครับ ตัวไหนอีก นี่ตัวนี้ก็ยังไม่ได้แลก เต็มอย่างรวดเร็ว โอเค มาดูซิหนังสือที่เราอยากจะได้มีอะไรบ้างนะครับ ขั้นแรกเลยเราเอาชั้นหนังสือมาทุบก่อน ปึ้ง แล้วก็สิ่งที่เราอยากจะได้สำหรับรองเท้า เอา Unbreak มาก่อนนะฮะ Unbreak เสร็จน่าจะเป็น Mending กับ Protection แล้วก็อีกอันหนึ่งที่มันสามารถเอามาใส่ได้ในเวอร์ชันนี้นั่นก็คือตัวอะไร Swift Sneak
Swift Sneaks
แต่ว่ามันไม่มีขายนะครับ พอมันไม่มีขายเราก็ต้องไปหาเองในอะไร Deep Da นะครับผม
Ancient City
อ่าใช่ City นะครับ
โอลี่เลย
ได้แล้วนะครับ ตอนนี้ได้อันหนึ่งแหละ ต่อมาสิ่งที่พี่อยากจะได้นั่นคือ Shovel แบบ Shovel แบบอ่าอะไรอะ
Super Fast <chuckles>
Unbreak Unbreak Efficiency ห้า อันนี้หนึ่งอันนะครับ ต้องเป็น Unbreak Efficiency ห้า แล้วก็ Silk Touch Silk Touch อยู่ไหน หนังสือ Silk Touch นี่เขาติดป้ายไว้หมดเลยนะ เราพร้อมใช้งานมากๆนะครับ
ใช่แล้วครับ
Silk Touch แต่ปัญหาคือเราต้องเดินหาเอง เอา Mending ด้วย เอา Mending มาด้วยครับทุกคน เป็นสิ่งที่จำเป็นนะฮะ แต่ว่านี้เราไม่มีสมุด เราต้องหาชั้นหนังสือนี่ไง ได้ชั้นหนังสือมาแล้วก็ทุบนะครับ ไหนคือ Mending อ๋อ อันนี้ อ่า ยังไม่ได้ โอเค หยิบ Mending ออกมาครับ
ครับหนังสือมาให้นะครับ
จากนั้น ขอบคุณครับผม มีบริการหนังสือฟรีด้วยนะฮะ อืม บริการทุกระดับประทับใจ
ประทับใจ
เมื่อกี้ เมื่อกี้ลิ้นพันกัน ทุกระดับกลายเป็นทุกระดับ
อืม
โอเค
ทุกระ ทุกระ
ทุกระดับ เอ่อ Silk Touch อ้อ อยู่นี่นะครับ ห้า Emerald นะครับ โอเค เยี่ยมไปเลย แล้วเราก็มาตีบวก อ่า อันนี้ดูสิ เอ่อ เราต้องใส่ Efficiency ห้า ตามด้วย Unbreak ตามด้วยอะไรดี Mending ก่อน อ่า เราติดปัญหาแล้วครับ เลเวลเราไม่พอนะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วเราจะต้องหาเลเวลนะครับ ซึ่งเลเวลนั้นถ้าเกิดว่าน้องๆรู้จักนะฮะ จากตัว Cleric มันจะมีขาย Bottle of Enchant นะครับผม ซึ่งนอกจากที่เราจะแลกของแล้วได้เลเวลจากมันแล้วเนี่ย เราก็สามารถที่ใช้ Bottle of Enchant เพิ่มเวลได้อีกนะครับ คุ้ม คุ้มในคุ้มนะครับ บอกเลยนะครับ สำหรับใครที่แวะเวียนมานะ สามารถเข้ามาลองร้านบุฟเฟ่ เอ็น พี ซี ได้นะครับผม
อืม
อ่ะ โอเค เราจะเอาตัวที่มี Enchant Level สูงสุดใส่เข้าไปก่อนนะครับ โอเค เราต้องการ level อีกเจ็ด เพราะฉะนั้นไม่ยาก เราไปแลกของ เอ็น พี ซี อีกรอบหนึ่งครับ ตอนนี้ อ่า น่า มันมีเสียงก้องแก้งก้องแก้งแล้ว แปลว่ามันได้ทำงานเพิ่มเติมนะครับ พวกที่ขายเหล็ก มันน่าจะมีเหล็กมาเติม ดูสิ ใช่แล้วมีเหล็กมาเติมเรียบร้อยครับ ตัวนี้มีไหม ตัวนี้ก็มีเหล็กมาเติมนะครับผม ตัวนี้ก็มีเหล็กมาเติม ตัวนี้ก็มีเหล็กมาเติม จะแลกให้หมดเลยครับ เพื่อเอาเลเวลนะครับ ตรงนี้ นี่ นี่นะครับผม โหได้ emerald มาเพียบเลยนะฮะ ตอนนี้ได้ emerald มาเยอะแล้ว น่าจะสามารถที่จะทำอะไรได้หลายๆอย่าง แต่ว่าไม่ใช่สิ่งสำคัญครับตอนนี้ครับ เราก็ได้เลเวล โอ้ เลเวลก็เยอะนะครับ ตอนนี้เลเวลยี่สิบแล้วนะครับ จากการแค่แลกเหล็กเท่านั้นเอง มาไหนดูซิ shovel ของเรา ปึ๊บ Mending โอเค เรียบร้อยนะครับผม ได้ shovel เทพมาแล้วนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมก็จะเอาไปอัปเกรดเป็น Netherite อีกทีหนึ่งนะ อ่าไหนๆก็ยังมีเวลาเหลืออยู่ ทำธนูดีไหม เราน่าจะมีธนูนะครับ น่าจะมีเป็นธนู power ห้า ไหนๆก็มีแล้ว ไหนๆก็มาถึงตรงนี้แล้ว ถึงแม้ว่าธนูมันจะเป็นสิ่งที่ง่ายมาก อุ้ย เผลอแลกมาสามอัน โอเค ไม่เป็นไรครับ แล้วก็เอา mending มาใส่ธนูดีกว่า นี่ครับ โอเค power ห้า ใส่เข้าไปในธนูอยู่สิอยู่ไหนอยู่ไหน อยู่นี่นะครับผม แล้วก็ตามด้วย mending นะครับ โอเค เออ เราควรจะมีธนู ธนูนี่มันใช้เป็น flame หรือว่าอะไรนะ fire aspect flame ใช่ไหมเออ
เฟรมครับ
flame โอเค
ไฟเอสเปกของดาบ
โอเคครับ ได้ธนู flame มาเพิ่มอีกอันหนึ่งนะฮะ ตีบวกครับ ตีบวกเข้าไปครับ ตรงนี้ ตรงนี้ flame อ๋อใช้วิวเก้าโอเค ไม่เป็นไร นี่เราเดี๋ยวเราเอานี้ไปทิ้งไว้ ทิ้งไว้ตรงนี้ก่อน แล้วเราก็จะไปเอาเลเวลนะครับ จากการแลกของกับ เอ็น พี ซี นะครับ นี่ดูซิตัวนี้แลกเหล็กยัง ตัวนี้ยังไม่ได้แลกเหล็กครับ เป็น emerald มาซะ อ่า โอเค มาละ เหล็กหมดไม่เป็นไรครับ เราใช้เหล็กไปตอนนี้รู้สึกจะสาม stack แล้วมั้ง แต่ว่าเขามีเหล็กไม่ให้เราไม่จำกัดนะครับผมตรงนี้เราก็สามารถที่จะมาแลกได้เรื่อยๆเลย เป็นไงทุกคนบุฟเฟ่นะครับบุฟเฟ่นะฮะโอเคครับเหลือเวลากี่นาทีครับคุณพระสิทธา
ผ่านไปแล้ว สิบเอ็ด นาที ยี่สิบสองวิครับ
ผ่าน ผ่านไปแล้วสิบเอ็ดนาทีนะครับผมเรายังมีเวลาแลกของอีกประมาณสิบเก้านาทีนะฮะจากหมดสามสิบนาทีเนี่ยดู
ซึ่งเหลือ ๆ เลย
เหลือๆนะครับผมไอ้จริงๆถ้าเกิดว่าเสร็จก่อนนี่ออกก่อนเวลาได้ไหมครับคุณพระสิทธา
ได้ครับ เต็มที่เลย แล้วแต่คุณลูกค้า
โอเค
ออกแล้วกลับเข้าไปใหม่ไม่ได้นะครับ
โอเคออก
จ่ายใหม่นะครับ <chuckles>
อ๋อเงื่อนไขคือออกแล้วกลับเข้าไปใหม่ไม่ได้นะครับผมนี่เป็นเงื่อนไขที่ทุกคนต้องจำไว้นะฮะอ่านี่ครับไหนดูสินี่อันนี้ดีกว่าโอเคได้เรียบร้อยนะครับเราได้ของมาแล้วเราก็ไปตีบวกนะครับนี่ธนู
ใช่
flame ของเราไหนว่าผมไม่ชอบใส่ธนู infinity เนาะเนื่องจากว่ายังไงเดียขี้เกียจนะครับเราก็จะใช้เป็นธนู
อืม
เราก็จะใช้ธนู mending ธรรมดาไปไหนดูซิมีอะไรให้ใช้ไหมโอ้ดาบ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 เราไม่มีดาบใช่แล้วครับสิ่งสุดท้ายที่เราจะมาหาดูก็คือดาบ Weapon Smith มันมีอยู่ใช่ไหมในในร้านนี้
มีครับ
Armor Smith อันนี้ Armor Smith อ่า Armor Smith อยู่ไหนว่า Armor Smith โอเคตรงนี้อะไร Weapon Smith ดาบเพชรมาครับหนึ่งอันครับได้ดาบเพชรมาแล้วนะฮะซึ่งดาบเพชรของเรานั้นดาบปกติผมจะใช้ขวานเป็นหลักนะฮะถ้าเกิดว่าใช้เป็นอาวุธในเกม Minecraft แต่ว่าขวานเนี่ยมันไม่สามารถมี Fortune ได้ใช่ไหมหรือว่าอะไร Looting มันไม่สามารถมี Looting ได้
ไม่มีสมาธิรุ
ใช่เพราะฉะนั้นเราต้องใช้เป็นดาบเพื่อมาชดเชยตรงส่วนนี้นะครับเวลาที่เราจะหาของมาเริ่มนอนกันละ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 แย่งเตียง เอ็น พีซี
อือฮึ
แป๊บทำไมมันนอนนะ
มันจะเริ่มกลางคืนนะครับ
โอเคครับงั้นในระหว่างนี้เราไปซื้อของเตรียมหมดเพราะเรามี Emerald เยอะมากถึงแม้เลเวลจะยังไม่พอแต่ไม่เป็นไร Sharpness ห้าหนึ่งเล่มนะครับผม Sharpness ห้านะครับต่อด้วย Unbreak นะครับต่อด้วย Unbreak ต่อด้วยอ่า Looting ใช่ไหม Mending มา Mending มาหนึ่งเล่มครับ Mending หนึ่งเล่มจากนั้นก็ Looting มีไหม Looting Silk Touch ไม่ใช่ Looting นี่ครับ Looting ครับเรากดในร้านนี้นี่คือแบบ Emerald เยอะเท่าไหร่เราก็ไม่กลัวนะครับผมเพราะเรามี Emerald เยอะมากนะครับ Sweeping Edge ดีไหมนะใช่ Sweeping Edge เป็นสิ่งที่ดีสำหรับดาบนะครับผมโอเคเลเวลไม่เพียงพอไม่เป็นไรเราก็มาแลกของกับ เอ็น พี ซี อีกครั้งนะครับโดยดูตัวเริ่มจากตัวเหล็กก่อนถ้าไม่มีถ้าเกิดว่าเราหาตัวเหล็กไม่ได้แล้วให้เรามาซื้อ Button o n Chart จากพวกที่เป็นคลินิกนะครับผม นี่โอเค แล้วเราก็จะได้เลเวลนะครับ เพื่อไปตีบวกดาบอีกทีนึง สุดยอดปะล่ะ อ่า นี่เป็นวิธีการแก้ไขที่ดี แล้วเราก็ไม่มี Emerald เหลือ ในระหว่างนี้ ในระหว่างที่รอ เอ็น พี ซี มันมาทำงานนะฮะ เราก็จะไปตีบวกดาบของเราก่อนนะครับ นั่นก็คือดาบ Sharpness ห้า Sharpness ห้า ต่อด้วยอะไรดี Sweeping Edge ดีไหม หรือ Looting เอา Looting มาก่อน ต่อด้วย อ่า Sweeping Edge เดี๋ยวดูซิ มีตัวไหนที่มีเหล็กให้แลกอีกไหม โอเค เหล็ก ตัวไหนรับเหล็กอีกไหมครับ รับเหล็ก รับเหล็กไหมครับ รับเหล็กไหมครับ
ทิปครับ ถ้าเกิดสงสัยว่าตัวไหนยังรับแลกเหล็กอยู่ไหม ให้เอาเหล็กมาถือไว้ในมือครับ ถ้าตัวไหนมันรับแลกมันจะเป็น
โอเค
ตัวมันจะถือ emerald ขึ้นมาให้พวกเรา
โอ้โอเค เป็น tip tip and tricks นะครับ ถ้าเกิดมันรับแลกมันจะถือ
ใช่แล้ว
Emerald ขึ้นมา ไหน
ถ้าเกิดไม่มีแสดงว่าไม่มีตัวไหนรับณตอนนี้
Emerald นี่เจอแล้ว โอ้ เป็น trick ที่ดีนะครับผม เจ้าของร้านสอน trick ด้วย
ผมผมอยู่กับพวกนี้มานานครับ
อยู่ อยู่กับพวกนี้มานาน โอเค ได้ครับ เป็นผู้คุกคีในวงการนะครับ คุกคีในวงการ Emerald แล้วก็ เอ็น พี ซี นะฮะ นี่ตัวนี้ ตัวนี้ยังรับซื้ออยู่นะครับ ใช้เหล็ก stack ที่สาม stack ที่สี่แล้วครับ หรือ stack ที่เท่าไหร่ stack ที่ห้าแล้วเนี่ย โอเค โอเค เร็วสิบเก้าครับ เร็วสิบเก้าแล้ว ไหนดูซิ ตัวนี้ เอาตัวนี้ อ่ะ โอเค เปลี่ยนของในมือ ปุ๊บ มีใครรับอีกไหม นี่ตัวนี้รับ โอเค โคตรเท่ โอ้ นี่ตัวนี้ ตัวนี้เห็นแวบๆแป๊บนึงนะ โอ้ มันหลบอยู่ตรงนี้ โอเค มันหลบอยู่มุมนี้นี่เอง หาไม่เจอ มีตัวไหนรับทำอีกไหม มีตัวไหนรับอีกไหม มีตัวไหนรับอีกไหม ไม่มีแล้ว โอเค เราไปตีบวกก่อน ถ้าเกิดว่าไม่พอเดี๋ยวเรากลับมาซื้อ Bottom o n c h a n นะครับ อ่า อ่า เราต้องเอาของที่ตีบวกเยอะที่สุดใส่เข้าไปก่อน Mending ไหม หรือ Unbreak Unbreak ก่อนนะครับ แล้วค่อยใส่ Mending สิบเจ็ด โอเค ไป ดูสิ ตรงนี้มีตัวไหนรับแลกเหล็กอีก โอ้ ตัวนี้มีรับแลกเหล็กเพิ่มนะครับ ได้เลเวลนะครับผมตรงนี้ อ่า มีไหม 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 ถ้าไม่มีเราจะซื้อ button นะนะ ซื้อขวด เอ็ก พี ขวด เอ็ก พี มา สองอันเราใช้เลเวลแค่สิบเจ็ดเท่านั้น ตัวนี้ ตัวนี้ นี่ตัวนี้ครับผม โอ้ อีกนิดเดียว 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 ได้ไหมเนี่ย เราจะไปซื้อได้ไหม ดูซิมี ตัวนี้ยังรับซื้ออยู่ครับ นี่ มีตัวไหนรับซื้อ Emerald อีก เอ้ย ไม่ใช่ รับซื้อเหล็กแลก Emerald นี่ครับ
อืม
มาอีกตัวหนึ่งแล้ว โอเค เลเวลยี่สิบแล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะตีบวกดาบของเราได้แล้วนะฮะ นี่ครับทุกคน อึส ดาบ เรียบร้อยนะครับผม โอเคครับคุณพระสิทธา ผมว่าผมน่าจะเสร็จแต่เพียงเท่านี้นะครับผม
เพิ่งสิบแปดนาทีเองนะครับ
ครับ ยังไม่อยากได้อะไรเพิ่มเติมนะครับผม
จะเอาอะไรก็ ไม่กะแบบทำอีกชุดหนึ่งเผื่อไว้หน่อยนะครับจะมีเวลา
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวไว้มาวันหลังครับ เดี๋ยวไว้มาวันหลังอีกทีนึงครับ
อืม
ผมได้สิ่งที่ผมต้องการละ แล้วผมก็จะไปหา Emerald ไม่ใช่ไปหา Netherite กันต่อ
เช็คนะครับเผื่อเผื่อยังขาดลองเช็คดู
โอ้ มีเนื้อเน่าด้วย มีเนื้อเน่าด้วย โอเค Emerald เก็บในนี้ใช่ไหม เหล็กมันเป็นเหล็กส่วนเกินอะ
กลับบ้านไปเลย
โอเค เหล็กแจกฟรีกลับบ้านนะครับผมขอบคุณมากครับผม
เออ
เรียบร้อยครับ เย่
โอเค
ขอบคุณนะครับคุณพิธา
เป็นไงบ้างพี่
เราได้ชุดเพชรครบนะฮะ ครบเซตเลยนะครับผม อุปกรณ์พร้อม ธนู ธนง อะไรทั้งหลาย ขอบคุณมากนะครับ วันนี้ที่พามาดูร้านนะครับ และให้เรารีวิวร้านในวันนี้นะครับผม
ได้เลยครับ
ครับ ถ้าใครสนใจนะครับ อย่าลืมติดต่อมาได้นะครับ ชื่อร้านว่า
เอ่อบุฟเฟ่ต์วิลเลจอ่ะ
อ่า บุฟเฟ่วิลเลจนะครับผมกดเข้าไปในแฟนเพจ Facebook ของเขานะครับผมกดไลค์นะครับ
อืม
และอย่าลืมใช้โค้ดนะครับ truefaster หกเก้าหกเก้า นะครับ เพื่อรับส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในครั้งแรกที่คุณมาใช้บริการนะครับผม แล้วก็สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ Membership ของช่องนี้ด้วยนะครับผมที่อ่ามาช่วยให้ผมนะครับ มีกำลังใจในการทำต่อ แล้วก็มีข้าวกินในวันต่อมานะครับ ผมขอขอบคุณ Membership ของช่อง truefaster ทุกคนเลยเนาะ เดี๋ยวจะรีบๆทำเซิร์ฟเวอร์ <laughs> อ่าสำหรับ Membership ให้ในเร็วๆนี้นะครับผม เอาล่ะ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้คงมีเท่านี้ก่อนแล้วกันเนาะ แล้วไปเจอกันในคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับทุกคน บ๊ายบาย
ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ และถ้าอยากดูต่อแล้วก็คลิปใหม่กดทางด้านซ้าย ส่วน playlist กดทางด้านขวาเลย แล้วก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ